เด็ดกันนี่พี่น้อง จักจั่นอ่อนพี่น้องสำนี่แหละพี่น้อง หลังจากไปการเมื่อคืนนี่พี่น้องเห็นบ่ ได้กำลังออกพี่น้องทางทางนี้ ตัวอ่อนมันพี่น้องการเมื่อคืนนี่ ก็สิบ่มีหยังหลายหรอกพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดีหรือว่าสวัสดีเนาะพี่น้อง บ่ว่าอยู่ในประเทศหรือว่านอกประเทศเนาะพี่น้อง มา พบพ้อกับช่องบ่าวจอยชาแนล MO พี่น้องคือเก่าพี่น้องกินข้าวคือเก่าเลยพี่น้องต้มมาม่าถ้วยบักใหญ่เลยพี่น้อง มา กินต้มมาม่าถ้วยบักใหญ่เลยมื้อนี้ ที่เด็ดกันนี่พี่น้อง จักจั่นอ่อนพี่น้องสำนี่แหละพี่น้อง หลังจากไปการเมื่อคืนนี่พี่น้องเห็นบ่ ได้กำลังออกพี่น้องทางทางนี้ ตัวอ่อนมันพี่น้องการเมื่อคืนนี่ ก็สิบ่มีหยังหลายหรอกพี่น้องแจ่ว แจ่วปลากระป๋องพี่น้องแซ่บๆมาพี่น้อง นี่แหละ สิบ่เห็นแล้วพี่น้องนี่ กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องมามา แซ่บพี่น้อง ปีนี้บ่หลายพี่น้องจักจั่นออก แซ่บพี่น้องแซ่บ พริกกะหวานพี่น้อง เป็นหวานเผ็ดๆพริกกะ เจ้ามา กินน้ำ คอแห้ง กินน้ำรองคอพี่น้อง บ่ได้ เฮ็ดเวียกมามีเมื่อยบ่ได้กินน้ำ ไม่กินข้าวเลยอันนั้น กินข้าวเลยผืดคอพี่น้อง นี่พี่น้องไปการมาคืนนี่ล่องมึงได้ประมาณเศร้ากว่าโตพี่น้อง แล้วบ่ได้ไปถ่ายพี่น้องในเมืองในส้ม ย่านมันบ่มีพี่น้อง แต่ละปีเนี่ยบ่เว้าพี่น้อง การที่หนึ่งกับปั้นเนี่ย ปีนี้มันบ่บ่ออกหรือว่ามันบ่มีพี่น้องบ่จักหรือว่ามันดับ อันนี้ก็แหนมพี่น้อง กินกับข้าวก็ได้ กินกับข้าวก็แซ่บแหนม ต้มมาม่าใส่กุ้งพี่น้อง เนี่ยยังขึ้นโดดขึ้นโดดลง ว่า นกนกนกไปเอานกไป เออ นกมาห้องเลย ลุกคุบนกเร็ว มาพี่น้องแซ่บ ประหยัดบัวหลายพี่น้อง บ่ขึ้นบ่ อืม อืม บ่กิน
อืม
แบ่งกันคนคนละสามโต คนละสี่โต ต้มได้ต้มนี้ แซ่บพี่น้อง ตัวอ่อนนั่นจักจันพี่น้องมึงดีๆพี่น้อง ครับ มันมัน แซ่บนัวๆ เห็นว่าทำนี่ก็อิ่มนอนพี่น้อง อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็กินอิ่มแล้วพี่น้อง ก่อนสิลาก็ขอฝากพี่ฝากน้องฝาก เบิดสู่สุคนเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้นี่เด้อพี่น้องแล้วก็ขอขอบคุณที่เขามามึงมาส้มเนาะพี่น้อง แล้วก็ขอขอบใจเบิดสุขุสุคนพี่น้อง ที่เขามาติดตามมึงติดตามชมเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนพี่น้อง สบายดี อืมอิ่มพี่น้อง